สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ โอละพ่อ ภาพวาดอาจารย์เฉลิมชัย โอละพ่อ ภาพวาดอาจารย์เฉลิมชัยหาย ผู้บริหารบริษัทดัง ถอนแจ้งความ กลายเป็นเรื่องใหญ่ เภสัชกร ผู้บริหารบริษัทดัง ถอนแจ้งความแล้ว ปมภาพวาดของอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์หายไปจากบ้าน พร้อมขอโทษสังคม จากกรณีเมื่อวันที่ 10 มีนาคม ดร.ภาคภูมิ เต็งอำนวย นักสะสมภาพวาด และศิลปะ แนวพุทธศิลป์ เดินทางเข้าแจ้งความให้ช่วยติดตามจับกุมตัวคนร้าย หลังพบว่าภาพอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์หายออกไปจากบ้านพัก ย่านตลิ่งชัน ล่าสุด ภาพวาดอาจารย์เฉลิมชัยหาย กลายเป็นเรื่องโอละพ่อซะแล้ว ดร.ภาคภูมิเปิดเผยว่า ภาพเขียนดังกล่าววาดโดยดร.เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ตนได้ซื้อมาเมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อน และได้นำมาฝากไว้กับคนรู้จัก ต่อมาช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ตนได้นำภาพวาดดังกล่าว มาเก็บไว้ในห้องนอนที่บ้านพักย่านตลิ่งชัน เนื่องจากมีผู้ชื่นชอบงานศิลปะ ติดต่อขอดูภาพวาดดังกล่าว เพื่อตัดสินใจซื้อ ตนจึงค้นหารูปดังกล่าว แต่กลับหาไม่พบ จึงตัดสินใจเข้าแจ้งความในเวลาต่อมา ดร.ภาคภูมิกล่าวต่ออีกว่า มีคนจำนวนไม่มากที่สามารถเข้าออกบ้านพักของตนได้ จึงมีผู้ต้องสงสัยไม่มาก แต่ตอนนี้ยังไม่อยากปักปำใครสำหรับมูลค่าของภาพวาดดังกล่าว สูงถึงหลักแสนบาท ทั้งนี้หากใครทราบเบาะแสของภาพดังกล่าว จะมีรางวัลให้ 30,000 บาท โดยเมื่อวันที่ 11 มีนาคม ที่สน.ตลิ่งชัน ดร.ภาคภูมิ เต็งอำนวย เภสัชกร และเป็นผู้บริหารบริษัทเกตเตอร์ฟาร์มาจำกัด ผู้ผลิตยาระดับแนวหน้าของประเทศไทย ได้เดินทางเข้าพบร้อยตำรวจเอก บัญญัติชนะสิทธิ์ รองสารวัตรสอบสวนสน.ตลิ่งชัน เพื่อถอนแจ้งความกรณีภาพวาดที่สะสมสูญหายไปจากบ้านพักย่านสวนผัก โดยเจ้าตัวกล่าวกับผู้สื่อข่าวสั้นๆว่า ต้องขอโทษสังคมที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด และกลายเป็นเรื่องใหญ่ ขณะนี้ทราบแล้วว่าผู้ที่นำภาพวาดสะสมของตนไปเป็นบุคคลที่เข้าออกในบ้านพักได้จริงๆ แต่ขอสงวนไม่ขอเอ่ยว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวกับตนอย่างไร เบื้องต้นมีแนวโน้มว่าจะได้ภาพวาดดังกล่าวกลับคืนมา ที่สำคัญตนได้ปรึกษากับมารดาแล้ว ท่านไม่ต้องการให้เป็นเรื่องใหญ่ และขอเจรจากันเองภายในครอบครัวเดินทางมาขอถอนแจ้งความในที่สุด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ